สวัสดีจ้าพี่น้องเปิด เปิดเปิดเปิด
ใส่อยู่ในกระเป๋าบอก
อะไรคะ
อันนี้มีแต่ว่าท่าน
ไข่ที่
ท่านบาทได้นี่
แม่พรแม่พรทำอะไรมาให้ลูกชายเนี่ยมื้อนี้
นี่น้ำยาน้องจีน
เปิดแม่พรกับ
ไก่ย่างวิเชียรด้วย
แล้วก็มี
แม่นาง
เจียวเจียวเจียว
หน่อไม้ มีไก่ย่าง
เปิด
วิเชียร
นี่แม่นี่แม่
อ่า
เอามาห้อยน้องจีน
พ่อแม่เราอยู่แถวไก่ตลาด
เออ
อ่ะเอามากินแล้วอีหยังไงข้าวปุ้นบ่
จีนเด้เออ
โอ้
วันแม่เรา
ข้าว
เอาห้อยแล้วก็กินแซ่บเนาะกินก็ส้มตำมาดิ
อ๋อ ว่าว่าว่าซุแค่มากินแต่แล้วตำบักหุ่งอ่ะจังซี่นะเนี่ย
เออ กินก็ได้กินกับอะไร
แซ่บแซ่บ
กินได้ยังกูแม่
แซ่บ
ลองเบิ่ง
น้ำข้าวปุ้นอยู่บ่
แมน
ร่องเบิ่งแคบแคบ
คือเขากินก็ส้มตำมาลาเวลาเขาอันทำยำนุ่มจีนก็เขาใส่เนาะ
นี่ ตัวระบาย <laughs> ป้าคือหน่วยใหญ่แท้
ในพุทราจีน
โอ้พุทราจีนพี่น้อง
นั่นแหละตอนแรกว่าสิซื้อ
แม่แม่ซื้อ ทั้งขนม
กินว่างไว้ก่อน
ทั้งขนมทั้งขนมจีนทั้งกับข้าวทั้งน้ำพริก ผลไม้ป๊า
เออขนมขนมมาซื้อไม่ไม่
ดเต็มเลยพี่น้อง
อันนี้ถูกต้องแล้วนี่
ให้ซื้อไม่ให้ลูกชาย
แม่แม่มาเต็มเต้นมาดิ
จากมอเตอร์ไซค์ไปเขาหูเรื่องนี่ไปซื้อเอง
อันนี้ต้องไปซื้อเองนี่เห็นบอกไหนมากพี่นาง
โอ้ยล่ะ เพื่อลูกชายแม่ทำได้ทุกอย่าง
ซื้อเองบ่ดีใส่มาไก่โลตัสเนาะนั่งแป๊บเดียวก็หอด
แม่เราอยู่ไก่โลตัส
อร่อยไหม อร่อยไหม
ยำได้พ่อ
โอ้เนื้อบักหลาย
พุทราจีนมันสิเป็นจังซี่แหละ
เนื้อบักหลายหนึง
พุทราพุทราเฮาบ่ได้สู่พุทราบ้านเฮาบ่ได้ เออ
อย่าว่าจะบักขามดอง
หายแม่น
เปิด
ได้มาสองถุงแม่ถามเขาเบิ่งซื้อมาแต่หมอเฮ็ดงานเขาบอกว่าบ่มีแล้วเขาบ่มาส่งแล้วก็เลยฝาก
แต่เอามาอยู่จะสิบ่ทันพากันกินได้มื้อนี้ ของน้ำไก่ <laughs> บ่แม่นหยัง
อันนั้นมาหลายบ่หวานหวาน บ่อยากซื้อแต่ถ้าแม่นราคามันถือบ่อยากซื้อ มันบ่ไหว
<laughs> นู่นแม่ข้าวเหนียวมะม่วงขอเสียงหน่อยเนี่ย
ซื้อในรถเขามาขายน่ะแม่วิว
อันอันนี้แม่อีหยังก็ ไม่มีไม่วิว
แม่วิว เอฟ ซี ใหม่
เอฟซีไหมว่าสันยินดีต้อนรับจ้าคุณจ้าแม่แม่มาให้กำลังใจลูกไส้เต็มเต้น
ว่าเขาในไหลซื้อหยังในไหล กันกันให้แน่ค่ะ บ่บ่บ่ เสียไปทางใต้แม่แม่ได้ไร
<laughs>
ไล่สดลูกแม่ ลูกชายไล่สดลูกอะไรสดเสมอตัวลูกชายกับอะไรสดเสมอเขาไปเบิ่ง
แม่เราบ่เคยเข่าแม่บอกแม่เราบ่เคยเข่าแม่
ไปทางใต้แม่แม่
โอเคโอเคโอเคจ้ะ
เขา ยูทูบบ่ช่องยูทูบลูกน่ะเออเฮ็ดให้เราเนี่ย
มันมีแม่สิ เฮ็ดให้
ตั้งไว้เวลาลูกชายไล่มันก็สิเด้งขึ้นมาแม่เขาไปเบิ่ง
เฮ้นาง นาง เดี๋ยวไว้โทรมาเดี๋ยวมานะ
เออบอกเราจะออกไปหับเราเด้อ
โอเคโอเคถือโทรศัพท์ไว้ เจ้าของร้านส้มตำสาธุประดิษฐ์
หวานอยู่ได้หรอ
สิมา
หวาน
เจ้าของร้านส้มตำสาธุ
มีอยู่อัน แต่บ่รู้บ่รู้ว่ามีแม่ๆในกลุ่มบ่
ไป
ไปแสดงในอัน
เด็กเอาน้ำล้าง
เอาของแม่
ไปแสดงใน YouTube ว่าเจอกันจ้าอาแคทว่าซั่น สิมา
ผู้ใด
แคทยาวกับบ่คุ้นคือกัน
โอ้นี่ไงแม่นี่ไง
แต่อาจจะคุ้น ภาษาอังกฤษ
เลยมานะเดี๋ยวเดี๋ยวสะกดให้แม่
หยอดกระปุกให้ลูกชายมาแล้วหยอดกระปุกให้ลูกชายเขาจะหอนวันเกิด แสดงหนัง
วันเกิดลูกชายสิบธันวาเนาะแม่แม่เตรียมแล้ว
นี่เกิดวันที่เจ็ดธันวา
แม่นี่
นั่น
เจ็ดวันที่ว่าธันวา
วันเกิดแม่พรก่อน
ก็รู้ก่อน
อ๋อวันเกิดอาพลอยก่อนหมู่
เดือนอะไรครับ
ลูกเดือนหน้า
ธันวา
แปดแปดพฤศจิ
อ๋อพฤศจิกนี่เอง
เดือนหน้า <laughs> เดือนหน้านี้
เอออ๋อเดือนหน้านี่ มันบ่ได้อยู่กรุงเทพเป็นบ่
บ่หนาบ่หนา
อยู่ต่างจังหวัด
แม่ค่ะ
เออต่าง
ไม่ได้
อยู่ลาดไม่อยู่ลาดพร้าวบ่ไป
บ่ได้ปองแปงเลยบ่รู้
กลับยัง
ที่เจ็บขา
ไม่ที่จริงอ่ะ
เขาโทรโทรศัพท์เขาบ่ได้เขาบ่ได้นอนเลย
แม่ไปโรงพยาบาลอยู่ลาดพร้าวอ่ะไอ้เวชธานีอ่ะคือโรงพยาบาลเขามีเขามีเขามีส่วนดูแลนะ
ไปกินยาแล้วเขาได้นอนนะมันต้องการพักผ่อนมือเดียว
ต้องเข้าโรงพยาบาลนั่นตลอด ผู้ใดเป็นหยังกัน
เนี่ย
เวชธานีลาดพร้าว
หนูไปตลาดราชวิถีเพราะว่าประวัติ
เนี่ย เนี่ยคือกันได้แม่
บ่แม่นคือว่าลาดพร้าวคือหูคือจังว่าแม่หูว่าคือละไอ้เวชธานีที่ว่า ลูกหลานยังเป็นหยังอ่ะไปเขาอยู่หันพ่อลูกอยู่หันนะคือว่า ก็กูเขานี่เฮ็ด เฮ็ดงานเดลินิวส์หน้าหาน่ะกูหา
นี่ไม่ได้
เขาให้โควตาว่า เขาโรงพยาบาลนี่ไปอยู่หันแค่นั้น
กินแม่กัน มันก็สิอามานะ
ถ้าแม่เขาโรงพยาบาลแล้วไปลาดพร้าวไปประจำถ้าไปนั่นล่ะเวชธานี
ตัวเองตัวเองไม่ค้นหามีดเล็กๆในนั้นอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
ก็ว่าบ่ได้บ่ได้เว้า เออ บ่ได้เว้าในไลน์เลยบ่ได้แม่รักแม่รักมาก บ่ได้เว้า ก็เลยมันเป็นเสื้อไทยกันเลย
กินน้ำเลย
โอ้แม่แม่เจ็บจี้บอกให้แม่เผาเต้นบอกมื้อนี้
แม่เจ๊จีบอกให้แม่เฝ้าเต้นมื้อนี้ บ่ให้ย่างมื้อนี้ให้เฝ้าเต้น
แต่มานี่ก็ต้องใส่ร่มเข้าได้แม่เพราะว่ามันมันมันยังไงนี่มันอยู่บ่ทันได้นี่
หูกับปลาว่าได้ บอกมีแมวบอกมีแมวมาทำยาอยู่แล้วสิมาบอกแล้วกำลังกด
ไอ้
เดี๋ยวเราเฮ็ดอีหยังแล้วเดี๋ยวเราก็มา
กับต้มไก่ใส่ใบผักขา
ป้าจะกินบักลาย ไป จักดิ
ไปแล้วแล้วอ่ะ
เอ๊ะอย่างนั้นก่อนตารางสอบตารางก่อนนั่นแหละ
แตกแล้วบอกว่า แตกแล้ว
สอบตารางก่อนมันไหลนะ งานที่หลังบาท
แม่ เดี๋ยวนี้หังแต่บ่ได้เฮ็ดงานอะตกงานบ่ได้ตกงานหยังน่ะบ่มีงานเฮ็ด
คือว่าแม่
ให้ให้ให้เพิ่นเลี้ยง สามี
สามี
อันเลี้ยงเลี้ยงทั้งลูกทั้งแม่แล้วเนาะ ให้เล่าก็ให้เล่าซื้อเหล้าซื้อหยังออกเอา แม่บ่ได้เฮ็ดงาน บ่มีงาน
ไปหาหมออยู่แต่ว่าหมอบอกว่า
ไปหา
กินยาแล้วบ่ดี ไปหาหมอ
หาซื้อรองเท้า
ใส่รองเท้า
สุขภาพ
มาจากไหนเนี่ย ไม่ได้เป็นอะไร
น้ำหนักเท่าไหร่เราไปใส่
บ่แม่นจ้ะดีดี
โอ้ยอยู่สำเร็จ
อยู่สำเร็จ
เจ็บของกินแต่มันสินิ่ม
ดีแดงมาก
โอ้ยแถวแถวแถวแม่ใหญ่
นี่แม่
บอบอเป็นหยังข่อยข่อยบ่ค่อยอันนั้นแม่พอด บ่ค่อยอันนั้นดอกข่อย
เบื้องแม่เบื้องหลังเบื้องหลัง
เอาแม่แม่คอยคือกินข่อยเนี่ยบัดนี้ แม่แม่คอยไปใส่กันมากับ
ตลอดว่าอะไรก็บอกกินได้แต่บอกกินได้กินน้ำ
แม่พ่อเราว่าคอยอดีตเราเสียมีแต่คลิปออกแต่คลิป เราเราบ่ออกโซเชียลแต่ว่าเราออกแต่ YouTube
สายจอบ
อ๋อแจ้งแล้วแจ้งดีแล้ว
สำหรับพี่น้องก็สคลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมจ้านี่ก็มาอัปเดตเนาะแม่แม่มาหาลูกไส้เต็มเลย